สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชวนหิวด้วยเมนู แกงไก่ใส่วุ้นเส้น เมนูอีสานสูตรเด็ด เนื้อไก่แน่นๆ เข้มข้น หอมกลิ่นปลาร้าสุดๆ บอกได้เลยว่าแซ่บแน่นอน ลงมือกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ วุ้นเส้น ใบแมงลัก ไก่เหนียว เครื่องแกงมี ตะไคร้ หอมแดง พริกแดงจินดา ใบมะกรูดฉีก ตะไคร้ทุบหั่นท่อน ต้นหอมหั่นท่อน ผงนัว ผงชูรส น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ น้ำปลา เกลือ ลงมือทำกันเลยค่ะ
ไปปรุงกันเลย
โขลกพริก ตะไคร้ หอมแดง พอหยาบๆ ให้เข้ากันดีแล้วพักไว้ เอาน้ำมาล้างครก พักไว้ค่ะ เอากระทะตั้งเตา คั่วพริกแกงให้หอม และแห้งๆหน่อยนึงค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าพริกแกงแห้งดี นำไก่ลงไป ใส่เกลือ ใบมะกรูดฉีก ตะไคร้ทุบหั่นท่อน แล้วผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเนื้อไก่ตึงๆ แล้วตามด้วยน้ำล้างครก และเติมน้ำเพิ่มไปอีกจนท่วมไก่ เมื่อไก่สุกได้ที่แล้ว ใส่ปลาร้าลงไป ผงชูรส น้ำปลา คนให้เข้ากันแล้วชิมรส ใส่ใบมะกรูดฉีกส่วนที่เหลือลงไป คนให้เข้ากัน ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่ใบแมงลักลงไป ใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไป คนให้เข้ากันจนใบแมงลักสลด เป็นอันใช้ได้ ปิดเตาแก๊ส พร้อมตักเสิร์ฟ รับสักถ้วยไหมคะ?